สวัสดีค่ะ คลิปนี้เสนอข่าวเกี่ยวกับแบมแบมเป็นที่พูดถึงในหมู่ของแฟนคลับแบมมาหลายต่อหลายครั้งจึงทีม manager หรือผู้จัดการที่ทางออฟฟิศส่งมาทำหน้าที่ดูแลแบมแบมไม่ว่าแบมจะมีตารางงานที่ไหนก็ตาม แฟนคลับหลายท่านต่างพากันบอกว่าทีม manager ทำหน้าที่ดูแลแบมได้เป็นอย่างดี ใส่ใจแบมมากๆ แม้แต่เรื่องเล็กๆน้อยๆ วันนี้เราจะมาพูดถึงคนดูแลแบมท่านนี้ เหมือนคุณเขาจะชื่อคุณจูฮงหรือที่ประเทศไทยชอบเรียกกันว่าพี่เมเนเป่าเปคุณเขาทำหน้าที่ดูแลแบมดีมากจนเป็นที่พูดถึงในหมู่แฟนๆของแบมแบม อย่างโมเมนต์นี้เกิดขึ้นที่คอนเสิร์ต Area ห้าสิบสอง ที่โซลประเทศเกาหลีใต้ พี่เมเนปอเป้คอยดูแลแบมข้างเวที รวมถึงในเพลง Look So Fine แบมมีลงมาเดินเล่นจับมือทักทายแฟนคลับกลางเวที พี่เมเนปอเป้ก็ประกอบคอยดูแลแบมไม่ห่าง โมเมนต์ถัดมาเกิดขึ้นที่สนามบินเกาหลีตอนแบมกำลังเดินทางไปทำงานที่ต่างประเทศ พี่เมเนปอเป้ดูแลพาสปอร์ตให้แบม มาต่อกันที่โมเมนต์นี้เกิดขึ้นที่สนามบินมะนิลาประเทศฟิลิปปินส์หลังแบมเดินทางไปแสดงคอนเสิร์ต Area ห้าสิบสองขณะกำลังจะเดินทางกลับแบมมีแวะทักทายแฟนคลับที่ไปรอส่งที่สนามบิน พอถึงเวลาที่ต้องไปเช็คอินขึ้นเครื่องพี่เมเนปอเป้ก็รีบเข้ามาดูแลเหมือนจะบอกกับแบมว่าถึงเวลาที่จะต้องไปแล้วแล้วก็คอยกันคนให้กับแบม โมเมนต์ต่อมาเกิดขึ้นที่มาเก๊าประเทศจีนมีคนเจอแบมที่ร้านอาหารพี่เมเนปอเป้ก็ดูแลช่วยกันขนรุมให้กับแบม ส่วนโมเมนต์นี้เกิดขึ้นที่งานแฟนไซน์ที่มาเก๊าพี่เมเนปอเป้ดูแลจับโปสเตอร์ให้กับแบมตอนแบมเซ็นลายเซ็น รวมถึงตอนแบมจะใช้ไมโครโฟนเหมือนไมค์จะมีปัญหาพี่เมเนปอเป้และพี่บอดี้การ์ดก็รีบเข้ามาช่วยดูแลแบม ต่อมาในงานคอนเสิร์ต Area ห้าสิบสอง ที่มาเก๊าช่วงเพลง Look So Fine แบมมีเดินลงมาเล่นกับแฟนคลับล่างเวทีพี่เมเนปอเป้ก็คอยดูแลตามติดแบมไม่ห่าง และหลังจบคอนเสิร์ตช่วงกิจกรรมไฮทัชกับแฟนคลับผู้โชคดีพี่เมเนปอเป้ก็ทำหน้าที่ดูแลแบมอย่างใกล้ชิดตลอด โมเมนต์ต่อมาเกิดขึ้นที่สนามบินมาเก๊าแบมแบมกำลังเดินทางกลับมาเกาหลี แฟนคลับเขามารอส่งแบมที่สนามบินมากมายพี่เมเนปอเป้ก็ทำหน้าที่คอยกันคนรุมให้กับแบมตามภาพเลย จบลงไปเป็นที่เรียบร้อยแล้ว สุดท้ายนี้ต้องขอขอบคุณทุกคนมากๆ ที่เข้ามารับชมคลิปนี้ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ